มาโชว์ทักษะการลงเสียงของคุณกันหน่อยกับโฆษณา สาม ตัวของผม ตัวแรก ยามาฮ่าขอแบบสนุกเร้าใจใน สาม สอง หนึ่ง
มันให้สุด และตามหัวใจไปให้สุด ออกมา max พันสุด เพื่อชีวิตขีดสุดพัน max Yamaha Max Series
แล้วก็โฆษณาน้ำมันสุรินี ขอแบบลึกซึ้งสวยงามใน สาม สอง หนึ่ง
จากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์การคัดสรรผ่านทุกความปราณีต ใส่ใจในทุกรายละเอียดจนมาถึงมือคุณ น้ำมันรำข้าวสุรินี คาร์บไรซ์แบนออย
แล้วสุดท้าย Ford Ranger Raptor ขอแบบเท่ดุดันในแบบฉบับของคุณเลยใน สาม สอง หนึ่ง
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณที่มา duet กับผมนะครับ ผม happy มากที่ได้เห็นสไตล์ของทุกๆคนครับ
ขอบคุณครับ